เชื่อเถิดเชื่อพระพุทธเจ้าไม่ว่าศาสดาองค์ใดที่ได้ตรัสรู้ขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าแล้วชี้ขาดในเรื่องความจริงทั้งหลายไม่มีใครที่จะเหนือพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์ไปได้เลยท่านสอนว่าบาปมีให้เชื่อบาปว่ามีให้พากันระมัดระวังอย่าอาถรรพ์ชาญชัยต่อบาปซึ่งเป็นการอาถรรพ์ชาญชัยต่อฟืนต่อไฟ ต่อกองทุกข์ทั้งหลายความอาถรรพ์นั่นแหละมันจะนำไฟมาเผาไหม้หัวอกเราหัวอกอันนี้มันไปได้ทุกแห่งนะเพราะใจอยู่ที่หัวอกถ้าเวลาพรากจากธาตุจากขันธ์คือตายแล้วนี้มันกลายเป็นเมืองผีไปแล้วเวลานี้เป็นเมืองคนแดนแห่งคนที่เราอยู่เวลานี้ก็อยู่ในแดนแห่งมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนั่งเต็มอยู่นี่หนาแน่นหมดในป่าเหล่านี้เป็นแต่แดนแห่งคนทั้งนั้นแต่เวลาตายแล้วมันเป็นแดนแห่งเปรตแห่งผีแห่งสัตว์นรกไปได้ทุกแง่ทุกมุมตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนที่สร้างไว้